เราอยู่กันที่ร้านตำกระฉูดสาขาคลองหลวงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลูกค้าสั่งสินค้าเป็นอะไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ ตัวถัดมาเป็นงานโต๊ะเตรียมอาหารพร้อมหลุมซิงค์ล้างจานนะขนาดความกว้างอยู่ที่ 90 เซนความยาวอยู่ที่2เมตร30ในส่วนของความสูง 80 เซนมาพร้อมกับตัวหลุมอ่างขนาด 50 คูณ 50 ลึก 30 เซนเป็นโต๊ะเตรียมอาหาร 2 ชั้นสับโขกได้เต็มที่เลยค่ะ พร้อมชั้นลอยจุของได้แน่น ๆ เลย เดี๋ยวเรามาดูซิงค์ล้างจานกัน ตัวนี้จะเป็นงานสแตนเลส 304 หน้ากว้างอยู่ที่ 60 เซนความยาวอยู่ที่ 2 เมตร พร้อมชั้นลอย 2 ชั้น จุของได้แน่นมากเลย ชุดนี้เป็นชั้นตะแกรง 3 ชั้น ความกว้าง 50 เซน ความยาวอยู่ที่เมตร 50 ความสูงอยู่ที่เมตร 50 ตัวนี้จุจานตักจานได้แน่น ๆ เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานซิงค์ล้างจานนะคะ พร้อมที่พักทางขวามือ ความกว้าง 70 เซน ความยาวเมตร 80 ความสูง 80 เซนนะคะ พร้อมตะแกรงวางของด้านล่างค่ะ ตัวหลุมอ่างจะเป็นไซส์ 50 คูณ 50 ลึก 30 เซน ตัวนี้เรามาพร้อมสะดืออ่างและก๊อกน้ำให้พร้อมในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่อแก๊สกันค่ะ ชุดระบบแก๊สเป็นงานท่อสแตนเลส 304 แท้ ความหนาอยู่ที่ 1.5 มิล มาพร้อมกับชุดตัวแรงดันแก๊ส และตัวปรับแรงดันแก๊ส ตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิแก๊สที่จะจ่ายออกไปกับหัวเตาแต่ละหัว มาพร้อมกับสาย 2 สาย เป็นตัวใช้จริง และเป็นตัวสำหรับ spare นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะว่าออกกันยังไง เรามาดูในส่วนของตัวดูดกันนะคะ ชุดนี้นะคะเราติดตั้งเป็นมอเตอร์ยี่ห้อมิตซูบิชิเป็นงานเจาะออกหลังจากฝาชี เป็นมอเตอร์ 1 แรงระบบหอยโข่ง อันนี้เราติดตั้งเก็บงานละเอียดเรียบร้อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ